เดี๋ยวแป๊บนึง หาเพลงใหม่
อีกแล้ว
เพลงไม่เอาเลย
เดี๋ยวพี่สาวบอกทุกครั้งเลย
<laughs> ลูกหนี้นะ
เสียดายอ่ะ เสียดายอะไรปะ เสียดายอะไม่ได้เอาไม้ไว้ไหนวะ สวัสดีเอา
ฮัลโหลครับผม ไม่ลืมไม่ลืมพอดีอยู่ข้างนอกเดี๋ยวแวะเข้าไปเอาพี่ พอดีจ้าจ้าจ้า
เอาเพลงอะไร
ได้ไหม เออจำนะ
เอาเต้นเถอะ
อยู่ไหน กันหนอมา นี่จ๋า ความตัว ไป หายปี เรา อยู่ไหน กันหนอลูกนี้ ป่านชะนี้ทำไมไม่ส่งดอกมา ยืมไป บางใจไว้ว่า ถึงเวลาขอจะเปิดวัดลอกตัว อยู่ไหน กันหน่อยไม้หน้า โอเค
เพลงอะไรอีกวะเนี่ยจะ
ถูกหวยแดก
ว้ายตาย
คนสักยันต์
เอา เอาเลย กลัว เพลงอะไร
ร้องเพลงว่าแก่
การเจิมเสริมสิริมงคลที่วัดจันทร์แห่งนี้ท่านที่มีศรัทธาในองค์พ่อแก่และมากราบไหว้หัวใจสำคัญของการมาเจิมที่นี่
อุ้ยร้อนเว้ย
ร้อนนะ
ยุงชุมเหมือนกันนะ เมื่อกี้แบบแป๊บเดียวเนาะ
อืม
ตกใจเลย เพลงอะไรคุณหนุ่ม สวัสดีทุกคน
ทาง
สวัสดีสกลรัตน์นะ สวัสดีนุ่ม อาจารย์หนุ่มเขาเต้นเขาถูกหวยไง เมื่อเช้าเขาเลี้ยงอเมซอนนะ
มาทำงานที่นี่เนี่ย
เออ นุ่มมาดิ
สมัครงานเร็วมาแทนเลย มาสมัครแทนชลีไง
แทนใคร บ้า
ครับ
ไม่ได้ เขาไม่รับคนหรอก เกี่ยวอะไรวะ
บอกให้นุ่มไอ้นุ่มไอ้นุ่ยนุ่ย
ไม่มี พนักงานออกแล้วออกแล้วออกเลย ไม่มีแทน เพลงอะไรเพลงใครอ่ะ
ทางเขาไง
ฮะ
ทางเข้าแล้ว
ใน YouTube ก็ได้ยินบ่อยอยู่เนาะ แต่หนูไม่เคยใช้เพลงนี้เลย
ทางเข้าแล้ว
เต้นได้ทุกที่
ยุ่งเยอะนะ
อันนี้ดิจิตอลฟาร์มค่ะเพื่อนๆ
เอ้า
ลองเต้นหน่อยหนึ่ง จานหนุ่มก็ถูกหวยเยอะ ก็เลยมาเต้นฉลอง นุ่มเป็นไงบ้างตอนนี้
นุ่มเป็นไงบ้าง
เออ เราก็ยังห่วงใยกันอยู่เนาะ
ฮะ เมื่อวานก็ไปแถวตลาดที่นุ่มเดินน่ะ
เอาจริงเหรอ
เออถามไปบอก ไปหาเดินดูเผื่อเจอนุ่มไม่เจอ
บ้าทำงานอ่ะ
ตอนเย็นนะนะ
โอ้ยรับเหมาก่อสร้างพี่ จะไปเอาอะไรอ่ะ มันไม่แน่นอนหรอกนุ่มอ่ะ หนูบอกเลย
แล้วไม่ซื้อกับข้าวกินเหรอ
คิดถึงมันเหมือนกันเหรอ ไม่รู้อ่ะ
ไปพอยังร้อนแล้วเออ
อ่ะพอแล้วเหรอกลับสำนักงานอีกแล้ว
ร้อนจังเลย บ๊ายบา
<laughs> ยังไม่ลงหรอกเดินตามไปนั่นแหละ
ย ยังเลย โอเคไปเราจะพาไปดูต้นกล้วย ร้อนนะ
โอ้ยวันนี้ร้อนมากค่ะทุกคน
ร้อนมากเลยอบอ้าว
อบคืออบเลยเนาะ ทำไมร้อนอย่างนี้อ่ะ เพื่อ
หมวกไงทหาร
ไร้สาระว่ะพี่ ปีกล้วย
อันนี้หน่อนะฮะ ปีกล้วยนะครับเลย
ใหญ่เหรอ
น่าจะไหลเครืออยู่นะ
เหรอ
ไหลหวีอยู่นะ
แล้วที่เขาเอาแล้วทำไมในบางทีเขาตัดไปวะ
ก็มัน
อ๋อมันออกแล้ว
ออกสุดแล้วไง
กล้วยอะไรวะเนี่ยไม่ใช่กล้วยน้ำว้าหรอกไม่ใช่
กล้วยน้ำว้า
กล้วยหอม
น้ำหอมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้แต่ละคนเนี่ย <laughs> ดูเหมือนพี่เหมือนผู้มีความรู้เลย
รู้เลย
ไม่รู้อะไร ต้นมงต้นไม้เนี่ยต้นหัวใจ ทุกคนนี่คือต้นโทงเทงค่ะเนี่ย
โคงเพลงนะครับ
แต่อาจารย์หนุ่มบอกว่าต้นหัวใจใช่ที่ไหนเนี่ยโทงเทงชัดๆ อันนั้นไม่รู้ใช่ลำไยดิจิ ลำไยอะไรนะ
ไอ้นี่ต้นไอ้นี่ที่มันเอาดอกเหมือนดอกแครป่า
หนูจะบอกว่าลำไยคิดตันจะบอกลำไยดิจิตอล
ที่ดอกแครป่าเปล่า
ใครมาปลูกแคป่าตรงนี้ปลูก
นี่ดอกแครป่านะ
พี่ชลีบอกลำไยคิดตันเนี่ย
นี่มัน ใช่ที่ไหนไอ้ดอกแครที่เขาเก็บไป ที่แม่บ้านชอบเก็บเห็นป่ะ
ใช่เหรอ
เออ นี่ต้นนี้แบบนี้ <laughs> คิดตั้นที่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่เขาไม่ปลูกหรอกเดี๋ยวนะค่อยๆหันนะทุกคน
ดูใบเลยดูใบเลยเหมือนกันไหมล่ะ
แคอะไรอันนี้ดอกไม้ดอกสีส้มนู่น แคอะไรอ่ะดอกสีส้มอ่ะ
ไอ้นี่ดอกขาวๆที่เขาเก็บไป ที่เก็บแคป่าหรือปะ
พี่หนุ่มรถคันนั้นใครวะเห็นจอดตั้งนานแล้วเปิดไฟด้วย
ไฟนะ
ป้ายแดงไหม
เออมีคนอยู่ข้างไหนนะ
ก็มีดิ
ทำอะไรกันปะ
ไม่มีอ่ะทำอะไรแต่เขามาจอดทำไมของเขาวะ
มาสั้นๆนะร้อน
อันนี้น้อยหนาค่ะน้อยหนาลูกใหญ่มาก
นี่หน่าเพลง
เนี่ยน้อยหนาออกลูกเต็มต้นเลย เห็นไหมคะทุกคน ไม่รู้พันธุ์อะไรเนาะ วันก่อนพี่ชลีบอกพันธุ์อะไรนะ พันธุ์เกษตรอะไรสักอย่างละสามอะไรสามอะไรสักอย่างไม่รู้ ดิจิตอลฟาร์มค่ะเพื่อนๆเนี่ยที่ลงคลิป ฟาร์มร้างมีใครสนใจดูหรอก
ความรัก
หมดงบจะดูแล นะพี่หนุ่มเนาะเขาเรียกหมดงบหรือเปล่า
เขาทำไม่ประสบความสำเร็จไง
แล้วคนทำไปไหนแล้ววะไปอยู่กองไหนละ
เห็นเดินอยู่ประชาเขาอยู่ไหนเลย
เขาชอบทักทายนะเขานิสัยดีนะ เขาเป็นผอสอนะเว้ย โอ้ไม้เซลฟี่หายค่ะทุกคนไม่รู้ไปวางไว้ไหนเนี่ย ถือต้องถือแบบนี้ ขอบคุณหลายคนที่ยังเข้ามาดูนะขอบคุณมาก
คุณ ผู้ชมทุกท่านนะฮะ
ไม่มีเวลาแบบไลฟ์นะมันไม่มีเวลานะพี่หนุ่มนะ ไลฟ์ได้นิดๆหน่อยๆเองอะ อันนี้ไม่ลบหรอก ถ้าไม่ติดลิขสิทธิ์
ไหลยาวเลย
ไม่ยาวก็ลงที่ห้องอ่ะแหละ เป็นเมื่อก่อนยังพอยาวเดี๋ยวนี้หนูไม่ต้องกดดันเหมือนเมื่อก่อนแล้วไง เน็ตตัวเองนะเนี่ยไม่รู้ใช้ได้หรือเปล่าเนี่ย หมุนแค่ไหนวะ
เล่นแต่เกม
ใครอะ
พวกแก๊ง
แก๊งนั้นน่ะ
อืม
ไอ้หม้อเขาอยู่ข้างบนสองคนเองนะกจยป่ะเนี่ย
เขาบอกงานเยอะงานเยอะงานเยอะ
เฮ้ยรถเบนซ์ด้วยวะใครวะ
ใครกันไม่รู้
ไม่ใช่ผู้บริหารนะ
ไม่ใช่นะ งานเยอะอะไรเนี่ยหนาเล่นเกมนะ
ไม่ใช่เขาทำงาน
ไม่ ไอ้
แจ็ค
หนุ่มอะ
ทำไมงานเยอะไหม
บอกงานเยอะงานเยอะเห็นทำอะไร
งานก็มีแค่เป็นช่วงป่ะ
อืม
เหมือนเราแหละ ไม่ใครจะได้ทำงานทั้งวัน อ้าวเฮ้ย
เฮ้ย
<laughs> เผลอแป๊บเดียว คนหายไปหมดเลยกู เฮ้ยเราก็เดินดูเล่นๆของเราไปนะ ชัดนี่หว่า แต่ตอนนี้นะคือถ้าออกข้างนอกนะ
ฮัลโหลครับ ได้ได้ได้ ครับผม จ้าจ้าจ้า ครับผม
อะไรเอางานเหรอ
ไอ้คนให้ไปรับส่ง ไซน้อยอ่ะ
ตอนไหนวะตอนเย็นอะพี่
ตอนเย็นบ้านเขาอยู่ไซน้อย
พี่คนนั้นน่ะนะ
อ่า เมื่อวานเนี่ย
สวยเนาะ
เมื่อวานรอ
ลอย
รอตั้งนานลูกเขาไม่ลงมาเลย
ใครอ่ะ
พี่คนนั้นอ่ะ
อันนี้คือสวยนะต้นอะไรอ่ะคุณแนะนำหน่อยอ่ะ
นี่บานชื่น
เอ๊ะ
นี่หงอนไก่
แน่ใจเหรอบานชื่น
ใช่ใช่
บานชื่น
บานชื่น
ทุกคนนี่ใช่บานชื่นป่ะ
ใช่
พี่หนุ่มบอกบานชื่นใช่เหรอ แล้วเนี่ย
บานชื่น อันนี้ดอกอะไรไม่รู้ ดอกพุดป่ะ
ใช่พุทธเนาะ
พุดเล็กเนี่ย
พุทธพุทธ อันเนี้ย
นี่ใบ ด่าง
อะไรดัง
ต้นไม้ด่าง
เฮ้ยอันนี้ต้น
อันนี้อะไร อันนี้อะไรนะที่จัดกระเช้าดอกไม้สวยนะ
ต้นอะไรวะ
เรียกอะไรนะใบอะไรนะ ใบอะไรอะ
ไม่รู้พวกเราไม่มีความรู้กันอีกแล้ว <laughs> ทำไมเป็นคนที่ <laughs> รู้แบบนิดๆหน่อย
รู้จดหมาย
ๆพวกเรามันไม่เก่งเลยวะพี่หนุ่มทำไมเราไม่เก่งกันเลยวะ
รู้จดหมายนะ
ไอ้เก่งอย่างเดียวอะนั่นแหละ ต่อไปไม่เก่งละไม่รู้แล้วแหละ
เดี๋ยวไปอยู่บัญชามาแล้วไม่ไหวแล้ว
ไอ้ไม่อยู่ตรงนี้ละโยกย้ายดีกว่า
โยกดีกว่า เดี๋ยวเขารู้หมด
ไม่เขาไม่ได้เข้ามาดูเขาไม่รู้
นะ
เออ เขาไม่ได้ติดตามพวกเรา
เออเขาไม่ได้เกาหลีอย่างเดียว
ทุกคนเดี๋ยวพี่หนุ่มลาก่อนดีกว่าเดี๋ยวลงไลฟ์ก่อนดีกว่า
สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะวันนี้
ถึงที่หมายแล้วขอบคุณมาก
อาจารย์หนุ่มก็ขอบคุณทุกท่านนะฮะที่ให้ได้เข้ามาดูมาชม
ที่เข้ามากันเนาะ ไม่เห็นหน้าไม่เห็นหน้าเอานี่ชัดๆนะ
มาติดตาม กันโดยตลอดนะครับขอบคุณทุก
เออขอบคุณมากเลย
ย่าหลิน ขอบคุณคุณเอ็ม
เออคุณเอ็มด้วย
สุคนรัตน์
สกลรัตน์อีก
แล้วก็คุณ
ใครฮะ
พี่สาวเราชื่ออะไร
วิจิตร
พี่จิตรนะ
แล้วก็คุณอะไรวะคุณเบนพี่เบน
เบน
เออ
ขอบคุณทุกท่านนะทุกกำลังเสียงทุกกำลังใจนะครับ
คุณไอ้นั่นที่ชอบติดตามที่ชอบมาไลฟ์พี่อะคุณนะกิตนา
กิตนา
กิตนาหรือธนากิจวะ
ธนาไม่รู้
กิตนา
ขอบคุณทุกท่านนะครับผม
เจอกันใหม่ไลฟ์หน้าขอบคุณสำหรับการ
เจอกันใหม่ในไลฟ์หน้านะครับบ๊ายบาย
อ๋อขอบคุณคุณเบากึ้นด้วยลื
โอเคโอเคโอเค
มเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าขอบคุณค่ะ
อ่า
ขอบคุณหลายคนเลยที่ไม่ได้เอ่ยนามขอโทษด้วย
ครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ